สำหรับคุณเอสกันตพงศ์นะคะก่อนหน้านี้ก็ทำให้เหล่าบรรดาคนในครอบครัวคนใกล้ชิดรวมถึงเหล่าบรรดาแฟนคลับแล้วก็หลายๆคนส่งกำลังใจให้กันเพียบเลยนะคะเนื่องจากว่ามีอาการวูบหมดสติกลางงานอีเวนต์หนึ่งค่ะหลังจากเกิดเหตุการณ์คุณเอสก็เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลแล้วก็พักฟื้นเป็นระยะเวลาที่ก็นานเหมือนกันนะคะแต่ว่าตอนนี้หลายๆคนก็ใจชื้นขึ้นมาแล้วเนื่องจากว่าปลอดภัยแล้วก็กลับมาใช้ชีวิตแทบจะปกติแล้วนะคะล่าสุดค่ะคุณเอสกับครอบครัวเองก็ไปขอบคุณซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งบุคคลสำคัญมากๆเรียกว่าเป็นฮีโร่ก็ว่าได้เนื่องจากว่านาทีที่คุณเอสหมดสติไปน่ะเขาช่วยปั๊มหัวใจค่ะคุณเอสและครอบครัวก็เลยไปขอบคุณด้วยตัวเองเลยค่ะย้อนเหตุการณ์ไปสักนิดนึงนะคะสำหรับเรื่องราวที่เกิดขึ้นก็คือเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ 9 พฤษภาคมค่ะคุณเอสกันตพงศ์บำรุงรักวูบหมดสติกลางงานดีเบตจนกระทั่งต่อมาวันที่ 22 เมษายนนะคะก็มีการแถลงว่าคุณเอสกันตพงศ์นั้นฟื้นแล้วและกำลังอยู่ในช่วงของการฟื้นฟูร่างกายให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมโดยคุณเอสกันตพงศ์นะคะก็ออกจากโรงพยาบาลหลังจากรักษาตัวนานกว่า 3 เดือนซึ่งก็หลังจากนั้นก็จะมีเห็นเป็นคลิปนะคะว่าคุณเอสกันตพงศ์เนี่ยปรากฏตัวครั้งแรกเดินในห้างสรรพสินค้ากับภรรยาและลูกสาวซึ่งสีหน้าก็คือดูสดใสแล้วก็แข็งแรงขึ้นนะคะทำเอาเหล่าบรรดาแฟนๆเนี่ยใจชื้นขึ้นมาเลยทีเดียวค่ะหลังจากนั้นนะคะคุณเอสกันตพงศ์ก็เลยเดินทางไปเจอกับฮีโร่นะคะนั่นก็คือคุณหมอบอสนั่นเองหรือว่านายแพทย์วิสรุต ศศิโภคาซึ่งเป็นบุคคลที่ช่วยคุณเอสกันตพงศ์ปั๊มหัวใจในขณะที่วูบหมดสติจนสามารถช่วยชีวิตไว้ได้ในที่สุดนั่นเองค่ะซึ่งทางด้านของคุณหมอบอสนะคะก็ออกมาโพสต์รูปภาพคุณเอสกันตพงศ์แล้วก็ครอบครัวค่ะซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็นัดทานข้าวกันเพื่อเป็นการขอบคุณพร้อมกับได้ระบุข้อความนะคะเล่าเรื่องราวที่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวความภาคภูมิใจของคุณหมอบอสค่ะเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะซึ่งคุณหมอบอสก็เล่าเหตุการณ์วันที่ คุณเอสเนี่ยหมดสติไปแล้วก็คุณหมอบอสเนี่ยเข้าไปช่วยนะคะว่าเหตุการณ์เป็นยังไงบ้างนะคะก่อนที่จะนำตัวส่งที่โรงพยาบาลค่ะ